ถึงกา แนวบางปนเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาพบกันกับผมเนาะ คะแนนเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็
ฉลองเทศกาล
Pride month หรือว่าเทศกาลการยอมรับซึ่งกันและกันนะครับหรือว่าเรียกว่า เราจะไม่แบ่งแยกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนดีคนไม่สมประกอบคนเพศนั้นเพศนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มัน แปลกและแตกต่างจากความเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะครับนะเพราะฉะนั้น เขาจะไม่มีการแบ่งแยกนะครับเขาเรียกว่าเดือนแห่ง Pride month นะครับนะ ยอมรับความเป็นไปของแต่ละคนยอมรับความเป็น กันและกันนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันอยู่ร่วมกันนะครับในสังคมเดียวกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ไม่แบ่งแยกนะครับทุกคนนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เฉลิมฉลองเหมือนกันนะครับเราก็เลย กินเมนูนะครับตำแครอทนะครับทุกคนเนี่ยตำแครอทมาม่านะครับโนดูดู ตำแครอทมาม่านะครับนะแซ่บๆจวดๆอร่อยคือเก่านะครับทุกคนนะแล้วก็ จะมีเป็นไส้กรอกทอดนะครับทุกคนไส้กรอกทอดแล้วก็เป็นลูกชุบนะครับนะโอ้เพื่อจะได้ให้มันครบ สีรุ้งนะครับนะสีรุ้งนะครับนะแล้วก็น้ำอิตาลีโซดานะครับทุกคนขวดน่ารักมากนะโอ้โหสีใสแบบ สีฟ้านะครับนะ อ่าสดชื่นมากทุกคน อืมโอเคนะครับทุกคนนะก็ ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาเจอกันสามข่าวสามข่าวเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหมครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนสบายดีเนาะมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันหลายๆคนแล้วกันนะครับทุกคนนะ ส่วนผมก็สบายดีตามอัตภาพนะครับทุกคนมาเลยทุกคน จัดเลยแล้วกันนะครับ นะตำแครอทมาม่า ไส้กรอกทอดนะครับทุกคน อืมอันนี้เป็นลูกชุบนะครับ มาด้วยครับทุกคนตำแครอทมาม่า ท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวครับ ตักข้าวมานั่งแซ่บนั่งเชื่อด้วยกันนะครับ น้ำโซดาอิตาเลียนนะครับขวดสวยแก้วสวยนะครับทุกคน โอ้ อร่อยสดชื่นมากนะทุกคนจวดมากเลยทุกคนโอ้ย อร่อยครับผม ลูกชุบสักหน่อยเดี๋ยวมันจะน้อยใจ อร่อยสดชื่นมากครับทุกคน อืม พริกเขียวสักหน่อยนะ ลูกชุบสักหน่อยนะครับ อืม มีแปะก๊วยด้วยนะทุกคนอ๋อ โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ มากินอาหารแบบแนวเรียกว่าเฉลิมฉลองเทศกาล Pride Month เนาะทุกคนนะการยอมรับซึ่งกันและกันนะความหลากหลายทางเพศนะครับ แล้วก็ความยอมรับในสิ่งที่คนมีความรู้ความสามารถ แล้วก็สามารถที่ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเดียวกันได้นะครับนะก็คือเทศกาล Pride Month นะครับนะเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองทั้งเดือนเลยนะครับ ทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็พาทุกคนนะครับมากินอาหารให้เข้ากับธีมนะครับ เทศกาลเดือน Pride Month นะครับ วันนี้นะครับก็อร่อยมากนะครับนะเป็นตำแครอทมาม่านะครับ แล้วก็ไส้กรอกทอดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกชุบนะครับ แกล้มกับผักสดๆนะครับผักกาดคอสนะครับ อร่อยมากทุกคนเยี่ยม ก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่สุดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมเนาะถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะครับ เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับนะโอเคนะครับ วันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จุงกาสวัสดีครับ พบกันใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ